สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจุฑารัตน์ชื่อเล่นเฟิร์นค่ะ อยู่ศึกษาอยู่คณะบริหารธุรกิจชั้นปีที่ 1 ค่ะ
อยากจะดึงเธอขึ้นมาจะต้องทำยังไงเนื่องจากวันนั้นฉันทำมันพังจนทำให้เธอไม่ใครมันผิดที่ฉันไม่เอาใจใส่ และทิ้งหัวใจจนเธอเดียวได้ก็เคยได้ยินว่าในตำนาน
ชอบมากที่สุดก็คือว่า พี่เขาบอกว่าเรียนกับมืออาชีพ จบแบบมืออาชีพนะคะ อะไรก็ เอ๊ะสงสัยเอ๊ะมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ย ไม่มีเขาแบบพูดแบบเนี้ยก็ โดนใจตรงเนี้ยแหละค่ะ
และอยากจะฟื้น จึงออกเดินทางเอารักคืนกลับมา ทะเลลีบห้องใดทะเลมีลีบอยู่ห้องใดมีจริงใช่ไหมหัวใจฉันไม่รู้ดี มันอาจเป็นเพียงที่
การเปลี่ยนแปลงของหนูนะคะตั้งแต่ ได้มาอยู่ที่นี่ก็คือสิ่งแรกเลยคือมาจากโรงเรียนเก่าเนี่ยมาแบบดำๆโก๊ะๆมากคือไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง พอมาอยู่ที่นี่เราก็เห็น บุคลิกของเพื่อนๆการแต่งตัวคืออะไรใหม่ๆแล้วก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงณตรงนี้ตัวของเราเอง แล้ว อันดับที่2ก็คือเรื่องการเรียนก็คือเรามาเรียนที่เนี่ย เราไม่ได้แบบ แข่งกับคนอื่นอย่างเดียวนะคือเราต้องแข่งกับตัวเราเองด้วยก็คือที่นี่ก็คือว่า ถ้าเราแบบเรียนแบบ คุณได้เกรดเฉลี่ยมากๆเนี่ย คุณก็จะได้ทุนนะอะไรนะเราก็มีการแข่งขันกับตัวเองตรงนี้
ไม่ยอมจะปล่อยเธอจากไป แลกมาด้วยอะไร
อย่างแรกเลยคือชอบพี่ๆเพื่อนๆที่นี่มากเขาให้ความอบอุ่นเป็นอย่างดีก็คือเราไม่เข้าใจเราจะถามพี่เขาเขาก็ ให้คำตอบเราดีแล้วอย่างวันเกิดวันอะไรพี่เขาก็จะมาเซอร์ไพรส์ตลอด คือ แล้วธรรมชาติที่นี่ก็อบอุ่นมากเหมือนเป็นบ้านที่สองเลยคืออยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องจริงๆอะค่ะ พี่ขอฝากมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยเป็นที่เลือกอีก หนึ่งทางของน้องๆเองนะคะคือถ้าน้องๆอยากจะเรียนกับมืออาชีพจบแบบมืออาชีพ อยากสนุกกับในการเรียนจริงๆพี่ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ทะเลลีบห้องใดทะเลมีลีบอยู่ห้องใดมีจริงใช่ไหมหัวใจฉันไม่รู้ดี มันอาจเป็นเพียงที่ที่มันแสนไกลแต่ฉันไม่ยอมจะปล่อยเธอจากไปแลกมาด้วยอะไรแค่ไหนฉันก็พร้อมจะทำ